เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โดนแซะแรงถึงเรื่องการศึกษา ขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองตลอด แถมดราม่าสารพัดคอยถาโถมเข้ามาไม่หยุด สำหรับนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ยังพ่วงตำแหน่งเจ้าของค่ายได้หมดถ้าสดชื่น ที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีประเด็นเด็กในสังกัด2คน ถอนตัวออกจากค่าย ขณะที่ว่าที่เจ้าบ่าวอย่างเนเงินก็ออกมาตัดพ้อ เหมือนความรักของทั้งคู่จะมีปัญหาสั่นคลอน มีทุกอย่างยกเว้นความสุขโดยล่าสุดสาวเจนนี่ก็โดนแซะดราม่าไม่หยุดเรื่องของการศึกษา ถูกจับโป๊ะระหว่างที่สาวเจนนี่พูดภาษาอังกฤษในไลฟ์สดกับแฟนๆต่างชาติว่า ใครก็แล้วแต่ที่เล่น Facebook Everybody play Facebook you can see everybody จนหลายคนตั้งข้อสงสัยว่านี่เรียนจบเอกอิงจริงๆหรอ โดยชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมาย อาทิเช่น ขำ จบเอกอังกฤษที่ไหนอะเอกอิงเหมือนกันค่ะ เล่น Facebook ไม่ใช้คำว่า play Facebook นะคะ ใช้คำว่า use Facebook นะคะ นี่จบเอกอังกฤษมาจริงดิ แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของการศึกษาเลยนะนี่ play Facebook ว่าซ่าน บางก็มาแสดงความคิดเห็น สามารถใช้ได้ทั้ง 3 แบบ have on use แต่ play Facebook นี่น่าจะไทยทั้งนี้ประวัติของสาวเจนนี่ พบว่าเธอนั้นจบการศึกษาจากสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช ไสใหญ่นั่นเอง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ